หน้าตานี่คุ้นตานะ ผมรู้สึกได้เลยหลังจากที่พี่พีทเล่นเมื่อกี้เออว่ะเหมือนเราเล่นเหมือนเราฟังเพลงเป็นคนอายุแปดศูนย์
แปดสิบนะไล่มายุค เก้าสิบ เนี่ย
อืม
เคิร์ตโคเบนใช้
ว่าคนโคเบก็ใช้
ใช่
โอ้โห
Music Arms
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพบกันแล้วกับผมเจนนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยข้างๆผมครับผมนี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่อาจารย์พีทเออดีใจมากเลยวันนี้ผมมาเจอกับพี่นะ
อ่า ครับอ่า
ครับผม แล้ววันนี้เนี่ยนะผมก็เตรียมของเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆด้วย
ครับ
เออกับนี่เลยเอฟเฟกต์ที่ต้องมีกันทุกบอร์ดทุกบ้านกันเลยทีเดียวเชียวเออ
อ่า กับของดำ
โอ้โหนี่ของดำอย่างนี้เลยหน้าตานี่คุ้นตานะ
อ่าของดำของดำ คุณครับคุณไหม
ครับผมคุ้นอยู่แล้วครับผม
ชื่อก็แบบคุณคุณนะเหมือนทุกคนก็เคยได้ยินเนี่ย
ใครๆก็ใช้
Rat ProCo RAT
อ่า
อ่าหรือสั้นๆก็คือ Rat
เอาง่ายๆเลย Rat นี่คือเป็นเสียงแตกตัวหนึ่ง
อ่าครับ
อ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าไอ้ Rat ตัวนี้มันหน้าตาเป็นไงแล้วนี่อยู่ตรงหน้าผมนี่มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ
อ่าก็เหมือนหนูตัวเล็กตัวใหญ่มีทุกบ้านเหมือนกัน
เออ เออ ดูสิว่ามันจะต่างกันยังไงครับผมมาเริ่มเลยดีกว่ากับความเป็นมาของ
ครับ อ่า
Rat ครับพี่
โอเคผมเชื่อว่า Rat เนี่ยเป็นเสียงแตกในตำนานก้อนหนึ่งที่ที่ทุกคนเคยได้ยินเล่นกีตาร์ต้องเคยได้ยินเจนเคยได้ยินมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ เคยได้ยินครับผม
อ่าแล้วก็เป็นก้อนที่เหมือนทุกคนต้องเคยมี
อืม
ต้องเคยลองต้องเคยใช้ต้องเคยซื้อ
อืม ใช่
คู่กับก้อนเขียว
อ่า
กับก้อนเหลือง
อ่าเอเมอร์เมอร์เมอร์ทุบทุบอ่า
อ่าแล้วก็ไดๆอะไรเนี่ยอ่า
อะไรเออ
ทีนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่เป็นตำนานคือก้อนดำคือไอ้สามก้อนเนี้ยครับมันอยู่คู่กับประวัติศาสตร์ดนตรี
อ๋อ
rock and roll มาตั้งแต่แบบยุคเจ็ดสิบ แปดสิบไล่มาเลย
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่คือมันอยู่ในประวัติศาสตร์มาตั้งนานแล้วนะครับทีนี้ถามว่ามันต่างกันยังไง
ครับ อืม
พวกเสียงแตกเนี่ยคนไทยเราเรียกเสียงแตกแหละแต่ถ้าฝรั่งก็เรียกแบบ
ครับผม
distortion pedal dirt pedal
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเราแยกเสียงแตกเนี่ยทางเทคนิคนิดนึงแล้วกันสั้นๆนะครับมันจะแยกเป็น
ครับพี่
fuzz
อ่า
overdrive
ครับ
distortion อ่าทีนี้กลไกถามว่ามันทำให้เสียงมันแตกได้ยังไง
ครับ อืม
อุปกรณ์ทางเสียงเนี่ยครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า headroom อยู่
ครับผม
headroom คือเหมือนเส้นเส้นหนึ่งที่ยอมให้ขยายเสียงขึ้นมานะแล้วชนไว้ห้ามเกินนี้
อ่า
เหตุผลหลักก็คือถ้าเกินนี้เนี่ยอุปกรณ์ถัดไปจะพัง
อ่าครับ
ลำโพงจะแตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีอันเนี้ยเขาเรียกว่า
ครับ
headroom ที่กดเอาไว้
อ่า
ถ้าสัญญาณเสียงโดนเร่งขึ้นมาจนชนเมื่อไหร่ มันจะกดเอาไว้แล้วหัวสัญญาณเสียงมันจะแบะลง เขาเรียกว่าเกิดการ
อืม
clipping
อา ๆ ๆครับผม
อ่า
มันจะ ตึ๊ด ๆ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 อืม
อ่า พอตืดปุ๊บก็คือเสียงแตกครับ
ครับผม
ก็คือเหมือนเราตะโกนใส่โทรโข่งนั่นแหละ เหมือนเสียงแตกอะเสียงก็จะพร่าๆ
อืม ครับ
ทีนี้การทำ clipping เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น hard clipping กับ soft clipping
อืม
ไอ้ soft clipping เนี่ยเรามักจะนิยามว่ามันคือ overdrive
ครับ
ส่วน hard clipping เป็น distortion
ครับ
โดยทั่วไป แต่จริงๆ พอมานั่งหาข้อมูลเพิ่มจริงครับ เอฟเฟกต์พวกเนี้ยมันมีความแบบคาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่าง soft clipping กับ hard clipping บางอัน
อืม
hard clipping แต่เป็น overdrive
อืมก็มีอา
ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่า hard clipping
อืม
และ distortion ทุกผมเชื่อว่าคนที่ nerd nerd หน่อยสายลึกหน่อย ทุกคนจะนึกถึง Rat
อืม
ถ้าพูดถึง overdrive soft clipping นึกถึงหลายตัว
อือฮึ
hard clipping ส่วนใหญ่จะนึกถึง Rat
ครับพี่
มันคือตัวแทนของเอฟเฟกที่เป็น distortion
โอ้โฮ
นะครับเรื่องราวมันเริ่มประมาณกลางๆยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อะฮะ ครับ
ก็ย้อนไปเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ ปีที่แล้ว
โอ้โฮ ผมก็นับเลขไม่ค่อยเก่งเลยพี่ <chuckles> เออ
ห้าสิบ ปีแล้ว
ห้าสิบ ปีแล้วนะ
ผมดูข้อมูลเมื่อกี้มันคือเขาเริ่มวิจัยวงจร หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับ
โอ้โฮ
นานอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจบริบทก่อนว่ามันเกิดมาเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นเนี่ย Overdrive Distortion ยังแทบจะมีในตลาดน้อยครับ Engineer วิศวกรของบริษัท Proco
ครับ
สองคนคือ Scott Burnham กับ Steve Kirali สองคนนี้ทำงานกันอยู่ในห้องใต้ดิน
อา
บริษัทก็คงยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อะ
อืม
ก็คือทำกันสองคนห้องใต้ดิน
อ๋อ ก๊อกแก๊ก ๆ ๆครับ
ใช่ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะทำงานกันอยู่สองที่โรงรถกับห้องใต้ดิน
อืม อา
อ่าถูกไหม
อาเราจะเคยเห็นกัน
เราเคยจะได้ยินเรื่องนี้กันเขาเขาก็คือพยายามจะซ่อมเอฟเฟกต์เสียงแตกเป็น
ครับ
fuzz ก้อนหนึ่งในยุคนั้นที่เหมือน
อืม
gain มันเยอะมาก
ครับ
fuzz ก็จะบี้ๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของยุคนั้นเนาะทีนี้เขาพยายามจะซ่อมแล้วเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเหมือนวงจรเนี้ยเราเอามาทำใหม่ก็ได้นี่หว่าทำแล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแบบที่เขาอยากให้เป็น
ครับผม อา หัวแล่นขึ้นมา อา
หัวแล่นอ่าก็เลยแบบโอเคงั้นเราลองเริ่มทำกันทีนี้ระหว่างทำไปครับยุคนั้นก็เริ่มมีเขาเรียกว่า op amp มาแล้ว op amp เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อว่าจริงๆก็คือ operation amp มันก็คือวงจรขยายสัญญาณนั่นแหละขยายขยายให้ดังขึ้น
อ๋อ ครับผม อืม
พอขยายชน headroom ก็แตกทีนี้พอเอา op amp มาพัฒนาเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคุณสกอตต์เบิร์นแฮมเนี่ยไปหยิบชิ้นส่วนที่มันผิดอะเอามาบัดกรีใส่
อืม อา
แล้วอยู่ๆก็แบบเสียงโคตรดีเลย
อ๋อโอ๊ย
เสียงแบบแตกสะใจ
อ๋อ ไปติดเบอร์เอามาใส่ งง ๆไป
ใช่
ๆ มา ๆ มาเทส เอ๊ย
โคตรดีเลย
กลับมาดี เออ
อ่าตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วเขาก็พัฒนาต่อจนสุดท้ายก็ได้เอฟเฟกต์ขึ้นมาก้อนหนึ่ง
อืม โอ้โฮ นี่นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะชอบมีความผิดพลาด
และเกิดสิ่งอ่าเพราะเพราะผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันแหกกฎ
ลแล้วเกิดสิ่งใหม่ เอ อ อืม ครับ
เวลาเราทดลองอะไรเราจะมักทำทำตามกฎหรือว่าไอ้ข้อมูลที่เรามีหรือเราเรียนอะไรมา
อา อา ๆ
ทำตามขนบธรรมเนียมอ่ะครรลองกองธรรมอ่ะ
ครับ เออ
พอมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมันเลยเกิดสิ่งใหม่ครับแล้วสิ่งใหม่นั้นก็มันมันคงยังไม่ได้ลงตัวตั้งแต่วันนั้นนะ
อืม ครับ
แต่เขาก็พัฒนาต่อจนได้เอฟเฟกต์ขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วเข้าใจว่าเริ่มวางขายในยุคแบบหนึ่งเก้าเจ็ดแปดอะไรประมาณนี้ปลายปลายยุคเจ็ดสิบ
ครับ อืมครับ
นะครับส่วนชื่อตั้งว่า The Rat
อืม ทำไมนี่สิ
เจ้าหนู
เออ
เขาก็บอกว่าพวกห้องใต้ดินส่วนใหญ่อะ
อืม
หนูเยอะ
อ๋อ นั่ง ๆ อยู่ เฮ้ย ไอ้ อย่างงี้
<laughs>
อ๋อ หนูมา
อ่า
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ว่าห้องเขามีไหมนะแต่แต่ว่าคำนิยามห้องใต้ดินทั่วไปของเมืองนอกอ่ะมันมีหนู
อา อืม อารมณ์เหมือนรูหนู เหมือนมีหนูเยอะ
อ่าหนูใช่ห้องใต้ดินเราเราส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่เท่าไหร่เราอยู่ห้องนั่งเล่นห้องนอน
ครับ อา
ห้องใต้ดินมีไว้เก็บของหรือไว้ทำกิจกรรมบางอย่างที่แบบปิดปิดไว้สุมๆไว้หนูเลยเยอะก็เลยตั้งชื่อเป็น
ครับ
The Rat แล้วผมว่าเป็นชื่อที่ดีเพราะสุดท้ายอ่ะคือเรามองว่าเออเราไม่อยากมีหนูในบ้านหรอกแต่สุดท้ายทุกบ้านก็มีหนูอ่ะ
อืม
นี่ไง The Rat ไปอยู่ทุกที่เลยทุกบอร์ด
ปฏิเสธไม่ได้
ใช่
อะ
ครับ
จบไปนะกับที่ความเป็นมานะครับพี่
ความเป็นมาครับ
ทีนี้ทำไมมันถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ครับพี่
ผมว่าอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนยุคนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
ปลายๆมันยังไม่มีแอมที่แบบเป็นแอม high gain นะครับแอมแบบเสียงแตกแรงๆไม่มี
อา ครับ
เจ็ดสิบ เนี่ยวงที่ดังยุคนั้นนะถ้านึกไวๆก็จะพวกแบบ Led Zeppelin เอ
ครับ
ซี ดี ซี Deep Purple เราจะสังเกตว่า
อืม
sound กีตาร์เขาอ่ะมันเริ่มมีเสียงแตกแล้วนะ
ใช่
แต่มันยังไม่ได้เป็น high gain ไม่ได้เป็น metal อ่ะ
อืม ๆ ๆครับ
มันเป็น hard rock อะครับซึ่งเสียงแตกของวงเหล่านั้นมันเกิดจากการที่ก่อนอะย้อนกลับไปก่อนนั้นนะก่อนมันเกิดจากการบิดแอมให้มันดัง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 จนเสียงมันแตก
ใช่ อืม ครับ
เพราะว่าเสียงแอมกีตาร์สู้เสียงกลองไม่ได้ก็บิดให้มันดังจนมันแตก
อืม อา
ก็เลยอ๋อนี่คือเสียงแตก
ครับ
แอมก็เลยวิวัฒนาการเริ่มมีเสียงแตกในแอมแต่เสียงแตกในแอมยุคแรกๆอะครับมันก็แตกไม่เยอะ
อืม ก็สุดที่มันจะทำได้ตอนนั้นน่ะเนาะ
สุดที่มันก็จะเป็น sound ประมาณ crunch แบบ
ครับ
นึกถึงเนี้ยแหละครับ Deep Purple
อืม
ยู เอฟ โอ
ครับ
อ่า Scorpion อะไรประมาณนั้นนะครับ
อาอารมณ์นั้น
ทีนี้พอมีการพัฒนาคู่ขนานมาคือพวกเอฟเฟกต์พวก fuzz
อืม
อ่าอันเนี้ยก็เอามาวางหน้าแอมก็จะแตกเยอะขึ้นแต่ว่า fuzz มันก็จะค่อนข้าง character จัดแบบบี้ๆหน่อยนึกถึง Jimi Hendrix อ่ะ
อา มันจะซ่า ๆ แง่
ใช่นะครับทีนี้คนก็เลยค่อยๆพัฒนาไอ้สองอย่างนี้มาร่วมกันแล้วผมว่า
ๆ ๆ ๆ เลยอืม
Rat แต่มันคือความลงตัวว่ามันมีความ fuzz แต่มันไม่บี้เท่า fuzz
อา นี่ นี่มันเป็นการตอบโจทย์ในยุคนั้นไง
ถูกไหม ใช่แล้ว
อา
มันมีความนวลไปทาง overdrive แต่ gain มันเยอะกว่า
เออ
overdrive แตกเยอะกว่าอ่า
นี่ เลยกลายเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ กลายเป็นอืม
ใช่ มันก็เลยได้รับความนิยมเพราะว่ามันมันคือสิ่งที่เหมือนแบบอยู่ตรงกลางของระหว่างสองฝั่งอะครับ fuzz แตกเยอะบี้
อืม อืม
overdrive หวานนวลแตกน้อยไอ้นี่แตกเยอะแต่บี้ไม่ไม่ไม่บี้เท่า
อืม
fuzz
อา
แตกเยอะกว่า overdrive นะครับแล้วก็คนก็เลยเอาไอ้เนี่ยแหละไปทดลองใช้กับแอมแล้วมันก็คงได้
อา
sound แบบทุกคนก็คงแบบเฮ้ยมันคือเสียงใหม่ในยุคนั้นอะเราเป็นศิลปินอะเราก็อยากได้
อืม
sound ใหม่ๆเวลาทำอัลบั้มใหม่หรือว่าศิลปินหน้าใหม่ที่จะขึ้นมาในยุค
ครับ
แปดสิบ แปดสิบ ต้นๆศิลปินที่เขาแบบช่วงนั้นก็คงต้องพยายามแบบทำวงทำเพลงอยากได้ sound ที่มันไม่เหมือนยุคนะนะ
เออ มันมีความ ต้องมีความแตกต่างแล้ว เขาดิ้นรนแล้ว
ใช่ มันก็เกิดการทดลองแล้วผมคิดว่ามันคือความลงตัว
ครับ อืม
ของตัว Rat แล้วก็แอมในยุคนั้น
โอ้โฮ อืม อะ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า แล้วใครใช้บ้างอะพี่?
ขออ่านเลยครับเยอะมาก
โอ้โฮเยอะขนาดนั้นนะ
มันเยอะมากอ่ะไล่มาจากยุคตำนานก่อน
เนี่ยผมอยากรู้ อืม
เจฟเบค
โอ้
นะเจฟเบคอ่ามีเดวิดกิลมอร์
โอ้โฮ
รุ่นตำนาน
เออ
ก็คือศิลปินพวกนี้คือโลดแล่นในยุค เจ็ดสิบไล่มาเพราะคือมันออกมาเขาเอาไปใช้เลย
เจ็ดศูนย์อืม เหมือนอารมณ์เหมือนมันฮิต อืม
ใช่เขาก็เลยเอามาลองนะครับโจเพอรี่
โอ้
จอห์นสโคฟิล
โอ้
จอห์นสโคฟิลนี่ก็คือเป็นเป็นฟิวชั่นก็ใช้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้แหกคุกเหมือนไอ้ Michael Scofield ที่คนละคนอ๋อ
ไม่ไม่คนละคนคนละคนคนละคน
อันนั้น อา
อาจอาจจะเป็นญาติห่างๆกัน
โอ๊ย ไม่ใช่ อ้าว
โอเค
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้พอรุ่นใหญ่ใช้กันละ
อืม
รุ่น แปดสิบ ที่สร้างชื่อขึ้นมาก็ใช้ครับ Metallica
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจใช้อัลบั้มไหนบ้างนะแต่ใช้มีมีมีบันทึกไว้ว่าเขาใช้
ครับ อืม อา
อ่าแล้วก็ยุคนั้นก็ผมว่าโอ้โหใช้กันเยอะ มันคือ sound หนึ่งของ แปดสิบ เลยนะ Nuno Bettencourt
โอ้
Extreme
อืม
ใช้มาตั้งแต่ยุค แปดสิบ นะครับแล้ว
ครับ
Nuno คือคนที่เห็นภาพว่าใช้มาจนทุกวันเนี้ย
อืม
คือคนอื่นที่พูดถึงบางทีเขาลองในยุคนั้น แล้วพอยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านเขาก็เปลี่ยนไป sound ใหม่ๆ
อืม
แต่ Nuno คือคนที่ใช้มาตั้งแต่ยุคนั้น แล้วปัจจุบันไปดู
อืม
setup เขาอะก็ยังมี
อืม
RAT อยู่เสมอ
เหมือน เหมือนถูกจริต เหมือนเสพติด เหมือนอะไรบางอย่าง
มันเหมือนกับว่าพอเขาใช้ sound นั้นมาแล้วมันกลายเป็นเสียงของเขาไปแล้วอะ
อา มันขาดไม่ได้
คือคือผมว่าเสียง
อืม
sound เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะจาก แปดสิบ มาจนปัจจุบันเนี่ย sound เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่า RAT อะมันเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ เขาอาจจะเปลี่ยน amp เปลี่ยนกีตาร์เปลี่ยนอะไรแต่ว่าก็คือ RAT อยู่ตลอดนูโน่คือถ้าพูดถึง
อืม
RAT เนี่ยผมนึกถึงนูโน่คนแรกเลย ถ้าปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าอ่านแล้วลองจาก แปดสิบ ไล่มายุค เก้าสิบ เนี่ย
อืม
เคิร์ตโคเบนใช้
ว้า Kurt Cobain ก็ใช้
ใช่
โอ้โฮ
หลายๆคนจำภาพเคิร์ตโคเบนกับ Boss ดี เอส วันก้อนส้ม
ครับอา
แต่ก็ ก็มี RAT ด้วยครับ ใช้ใช้ผสมกัน
อืม โอ้โฮ
อ่าอีกคนหนึ่งที่ยังเป็นซูเปอร์สตาร์ในปัจจุบันคือเดฟโกรก็ใช้
อื
Foo Fighters
ม อือ ๆ
ก็เรียกว่าผมว่าทุกมือกีตาร์ดังๆอ่ะเคยลองกันหมดแหละ
ครับ
อยู่ที่ว่าเขาเอามาใช้ให้เราเห็นไหม
ครับ
บางทีอาจจะใช้แบบไม่ให้เราเห็นก็ได้แบบใช้อัดเสียงใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม แต่อาจจะเป็นต้นตอที่มาของ sound ดี ๆ ที่เราได้ฟังกัน
ใช่ใช่
นะครับ ทีนี้อย่างที่พี่พีทบอกไปตอนต้นนะว่า เออ มันแบบว่า มัน มันสามารถเล่นได้ทั้ง Fuzz ทั้ง Overdrive ทั้งอะไร
อ่า
เออ มันยังไงครับพี่?
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน
อา
ตอนนี้ก็แอมที่เราใช้เนี่ยเป็นโทนประมาณแอม Fender เนาะก็ยุคยุคนั้นมี
ครับ
Fender แล้ว
อาโอ้
อ่า
นี่พี่พีทกำลังจะพาผมย้อนเวลานะ
ใช่ใช่ก็
โอเค
กลับไปสู่ยุคนั้นฟังเสียงแบบต้นกำเนิดมันก่อนละกันจะได้เราจะได้เข้าใจว่ามันถูกออกแบบมาเพื่ออะไร
อืม ครับผม
นะครับอ่ะ
มา
แอมที่เซตไว้เป็นเสียงประมาณ Fender เนาะเสียงเป็นประมาณนี้
อาคลีน
ช่ำๆเด้งๆหน่อย ลองเปิดแบบปรับทุกอย่างกลางหมดก่อนเลยแล้วกัน
ๆ ครับ
ความรู้สึกพี่นะ ก็คือมันก็เป็นเสียง distortion มันไม่ใช่
อืม
overdrive เพราะว่ามันมีความแสบ มีความแผด
แล้วคม ๆแสบ
ใช่ใช่นะครับ
ๆ ใช่
อันนี้คือปรับทุกอย่างไว้กลางหมดทีนี้ control ของมันเนี่ยง่ายมากเลย มี distortion คือแตกเยอะแตกน้อยอ่ะถ้าเราพูดกันว่าอยากให้มันแตกน้อยเราก็ลองบิดให้มันน้อยลงนะครับ
ครับ อืม
พอบิดไปเยอะๆ เริ่มได้กลิ่นอายความ fuzz ละความตุยๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อันถัดมาอันเนี้ยคนจะงง
เออ
มันคือฟิลเตอร์ จริงๆ มันคือ อี คิว แต่มันทำงานกับข้างกับเอฟเฟกต์ทั่วไป
อืม ยังไงพี่
ปกติเราอยากได้แหลมเราบิดไปทางทวนตามเข็มนาฬิกาจะแหลมขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ อืม
อยากได้เบสเยอะๆ จะลดมาทวนเข็มหรือ
อา
หรือถ้ามันเป็นอะไรก็ตามอ่ะเป็นแบบปุ่มเบสหมุนตามเข็มก็จะเยอะ
อืม
เข็มน้อยแต่ว่าฟิลเตอร์เนี้ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาไปมันแหลมจะหายไป
อืม
แล้วถ้าเกิดเราหมุนทวนเข็มกลับมาแหลมจะมาเยอะขึ้น
อารมณ์ cut เหรอครับ?
ใช่ครับอ่าลองลองฟังดีกว่าจะได้ไม่งงอ่า
อ๋อ ครับ อา
อันนี้คือ control ที่สองมันก็ใช่เหมือน cut อ่าทีนี้สุดท้าย
อารมณ์ อืมเป็นอารมณ์คัตๆอืม
volume ก็คือแค่ปรับให้ความดังที่ออกจากก้อนมันไป
ครับ
คือเซตเราก็ควรจะแบบให้ใช้กับไม่ใช้ดังเท่ากันนะ อะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ ซึ่ง volume มันจะมีผลกับไอตัว gain หรือ distortion ด้วยคือคือบางทีถ้า
อืม ยังไง?
gain เยอะมันดังขึ้นเราก็หลี volume ลง
อามันจะมาสัมพันธ์กัน ก็ต้องมาปรับกัน
ใช่ใช่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าอยากได้เสียงแบบไหนอ่ะทีนี้โจทย์แรกก่อนที่เราบอกว่าถ้ามัน
อา ครับ
overdrive หน่อยได้ไหมอ่ะลองดูครับ
อืม
gain น้อยๆหน่อย
อา อยากได้ Overdrive
ก็ gain น้อยสว่างแต่ผมยังรู้สึกว่ามันคมไปหน่อย
อืม เออใช่
เพราะว่ามันมันเหมือนมันมันเป็น hard clipping เนาะอ่ะลองเอาเอาแหลมออกไป
อืม อืม เพิ่มความนัวโดยการปรับฟิลเตอร์ อา
ใช่ครับ cut ความถี่แหลมออกไป
ครับ อา
อ่ะถามว่า overdrive ได้ไหมได้อยู่
อืมได้แล้ว
อ่าถึงมันจะเป็น
อืม
distortion นะครับแต่ผมว่ามันก็ได้อยู่อ่ะลอง
อืม มันได้ความจ้าของเสียงน่ะ
ใช่ค่ะถ้าปิดไปถ้าปิดไป
น่ะ
ถ้าเปิด อันนี้ผมเร่ง gain ขึ้นมานิดนึงมันก็จะเริ่มเป็น
อืม
overdrive รู้สึกว่ามันแตก
ครับ
อ่าได้ overdrive ได้ทีนี้ถามว่าเป็น
ครับ อืม
fuzz ได้ไหมเมื่อกี้เราบิดไปสุดเรารู้สึกถึงกลิ่นอายแห่งความตุย
อาลอง เริ่มบู้ ๆ บี้ ๆ มาแล้วอา
อ่าลองอ่าลองสุดเลย
ไป
เริ่มมีกลิ่นอายของ fuzz แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันทู่ไปหน่อย
ใช่ ทู่ไป
อ่ะอยากได้แหลมกลับมา
อา
บิดฟิลเตอร์
ก็ปรับตรงฟิลเตอร์ ภาพมันดู โฟร์ เค ขึ้น แล้วมันดูใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่
เออ
นะครับ แล้วก็ได้กลิ่นอายแบบก็จิมมี่เฮนดริกอะ
ครับ
ได้อยู่ fuzz ก็ได้อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นที่เขาพูดกันไว้ก็ก็ไม่เกินจริงครับ คือมันได้โทนที่ค่อนข้างกว้าง
ครับ
แต่ถามว่ามันสู้ overdrive ที่ overdrive อย่างเดียวเลยได้ไหม อยู่ที่เราชอบเปล่า เราชอบแบบไหน
อา
เพราะ overdrive character เนี้ย
อา
overdrive ธรรมดาก็ให้ไม่ได้
อืม ใช่
fuzz ที่ character แบบเนี้ย fuzz ธรรมดาก็อาจจะให้ไม่ได้
อืม
คือตัวเนี้ยเวลาเราบอกว่ามันใช้ได้กว้างอ่ะผมนะจะไม่ได้มองว่ามันกว้าง เวลาเราเล่นเราเล่นทีละเสียงถูกไหมครับแต่ผมจะมองว่าไอ้
ครับ
fuzz character เนี้ยเทียบกับ fuzz เป็นก้อนจ๋าๆเลย
อืม
ชอบอะไรมากกว่ากัน ถ้าชอบอันนี้ต้องใช้อันนี้
อืม
ผมจะไม่มองว่ามันกว้างแล้วผมมองว่าผมอยากได้เสียงนี้
อืม อา
overdrive แบบ overdrive เลย ผมก็จะไม่เอามันไปเทียบกับ overdrive ก้อนอื่น
อืม
เพราะว่าสุดท้ายเราเล่นทีละเสียง อันนี้กว้างจริง กว้างคือผลพลอยได้ แต่ overdrive เฉยๆของมันอะชอบหรือไม่ชอบเทียบกับก้อน
อืม อา
แต่อย่างที่บอกนะ ถ้าเราดันชอบก้อนนี้
อืม
แล้วมันดันกว้างด้วย มันเหมือนถูกหวย ถูกหวยสองเด้งอย่างเงี้ยอ่า อะไรอย่างนั้นมากกว่า
อืม ๆๆ ก็อยู่ที่ด้วย กีตาร์ด้วยอะไร มันมีหลายอย่าง
ใช่ใช่นะครับสุดท้ายต้องมาลอง
อามันหลายอย่าง
อ่ะ โจทย์ที่ว่าเป็น overdrive กับเป็น fuzz ทีนี้ถามว่าถ้าเสียงตัวมันเลยเนี่ย
อืม
ใช้เป็นแตกหลักเสียงเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวลองปรับดู ลองปรับเอาที่ผมชอบแล้วกัน
อา
เนี่ยผมว่าอันนี้ก็
อืม
character
อืม
อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่เหมือนทาง overdrive ไม่เหมือนทาง fuzz
อืม
อ่านะครับ
มีความชัดใส่คม ๆ เป็นแบบของมันเออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาเรียกอะไรมันจะไม่เหนียว
อา
มันจะไม่เหนียวเหมือนพวก high gain
ครับ
มันจะไม่แบบมี harmonic ตัวต่ำฉ่ำๆเหมือนพวกแบบ high gain หรืออาจจะเล่น metal อาจจะยังแบบ มันยังตุ๋ยนิดนึง
อา
อ่า ทีนี้ถามว่า Nuno อย่างเงี้ยที่บอกเอามาเล่นเป็น sound metal เลย คือ เจ็ดสิบ มา แปดสิบ สิ่งที่ต่างอย่างหนึ่งคือ sound high gain มาเริ่มมาแล้ว
อา
ทุกคนแตกเยอะขึ้น
ทุกคนเริ่มแบบเริ่ม
ถูกไหมครับ อ่า
ซ่ากันขึ้นเยอะเลย
อ่า มันเกิดจากว่าเราเอา Rat เนี่ยแหละครับ ไป boost amp ที่มันค่อนข้างจะคลิปอยู่แล้ว แตกอยู่ประมาณหนึ่ง
อา อันมะตอนนี้เราเล่นเป็นแอมป์คลีน
อ่า ใช่
อา
อ่า
มันเลยแบบ อา
อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแอมโทนแบบ Marshall หน่อย
เฮ้ย น่าฟังๆ
ครับ
อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเราเล่น Rat ซ้ำกับแอมป์ที่แตกแล้วล่ะ
อ่าจะเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเออ
นะครับ โอเค
อา
ตอนนี้เปลี่ยนแอมแล้วครับแอมเป็นโทนแบบ
ครับ
Marshall เจ ซี เอ็ม แปดร้อยก็จะถ้าดีดเบาๆ
ไหน
ก็จะ clean แต่ก็ยังมีแตกติดปลายๆแต่ถ้าเราดีดแรงๆ
อ่า ไปปลายเออ Overdrive
อ่า overdrive ก็เขาเรียกถ้าแอมอาจจะเป็น
อ่า
crunch
crunch เออ
sound แบบนี้ก็นึกถึงพวกแบบ
ใช่เลย
เนาะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกแอมมันแตะได้ประมาณนี้ไม่สะใจ
อืม ไม่สะใจ
ขอไอ้นี้อัดเข้าไป
โอ้มันถึงนะ
สะใจขึ้น
มันถึง
แล้วสังเกตว่า low เมื่อกี้มันไม่มันไม่
อืม
fuzz แล้วมันไม่ fuzz แล้วอ่ะมันไม่บี้แล้วมันมันกระชับแล้ว
อืมอืม มาเออเป็นก้อนแล้วอืม
ฟังอีกทีครับฟังอีกที มันอึกอึกอึกเหมือนเหมือนได้กลิ่น ไอ แอม High Gain แล้ว
อืม เริ่มกระแทกกระทันขึ้นมาแล้วอา
ใช่ครับเริ่มเห็นความแบบ Metal แปดสิบนะที่เราพูดถึงเมื่อกี้ Extreme Metallica อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอืม
ทีนี้ถ้าปรับพวกนี้ก็ยังมีผลกับเสียงอยู่
ครับ
อ่ะผมอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองเอา
อืม
gain ขึ้นแล้วผมอาจจะยังขยับตัวฟิลเตอร์สักหน่อยเดี๋ยวลองฟังดูเริ่มอิ่มขึ้นมี low อะไรมาแต่ผมรู้สึกมันทู่ไปอยากได้แหลมเพิ่ม
อืม เริ่มอิ่ม อา
สายบนๆมันยังมีความชัดของ Attack ครับ
อืม ด้วยความที่ปลายเสียงมัน ม มันมาด้วยนะอืม
ใช่ใช่ แล้วอย่างที่บอกนึกถึงนูโน่เนี่ยผมอะชอบนูโน่ไงก็จะแบบเอ้ยพอมันลองใช่แล้วแบบนูโน่เขาเล่นอะมันจะมีความชัดของเสียงโอเคมาจาก
อืม ครับ
เอ็น โฟร์ ด้วยแต่ผมว่าไอ้นี่ก็มีผล
อืม เฮ้ย แต่ว่ามันดูพอเวลาเราสะบัด pick เนาะ เล่นกับสายบนน่ะมันตุ๊บ
ใช่ใช่ มันชัดอะ
ๆ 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 อืม
เออมันแบบหรืออย่างที่นูโน่ชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันได้กลิ่นอายนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวิธีใช้หนึ่งในยุคนั้น
อื ม อา
คือใช้กับแอมที่มันแตกอยู่แล้วประมาณหนึ่ง boost มันเข้าไปอีกให้มันแตกเพิ่มกลายเป็น high gain
พอเล่นแบบเนี้ย แล้วพอเราไปยอง ลองกลับไปฟังดน คอนเสิร์ตสมัยเก่า ๆ นะ ผมว่ามันมีกลิ่นอายนี้จริง ๆ
ใช่
ผมรู้สึกได้เลยหลังจากที่พี่พีทเล่นเมื่อกี้ เออว่ะ เหมือนเราเล่น เหมือนเราฟังเพลง เพลงคนอายุ แปดศูนย์
แปดสิบนะ
ใช่เลย
ทีนี้ก็เขาก็คงใช้กันต่อมาแหละครับหาวิธีใช้เพราะว่า Rat เนี่ยมันก็ออกมาหลายรุ่นหมายถึงว่าก็มีวิวัฒนาการของเขา
ครับ อืม
มี Turbo Rat มีอะไรวุบมา
อืม
แต่ว่าทุกตัวมันก็จะมีกลิ่นความเป็น Rat
ครับ
กลิ่นอายความเป็น Rat
อืมพี่พีครับ
อ่า
และไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันจะเจ๋งเท่าตัวใหญ่เปล่า?
อ่า ผมว่าเวลาบริษัทผู้ผลิตอะออกเอฟเฟกต์ตัวเล็กมา
อืม
สิ่งที่ใกล้เคียงคือกลิ่นอาย
อืม
คือ ดี เอ็น เอ มันอะลายเซ็นมันอะยังอยู่
ครับ อืม
แต่ว่าด้วยทางเขาเรียกว่าทางกายภาพนะครับพอตัวมันเล็กลงเนี่ยวงจรต้องถูกปรับเปลี่ยน
น่าก็ทำเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่มันต้อง
ใช่แล้วก็ที่ผมรู้สึกจากการลองมาหลาย ๆ ตัวเนี่ยคือ headroom มันจะหดลง ที่เราคุยกันเมื่อกี้ไอ้ความใหญ่ของเสียงที่แบบวูบอย่างเงี้ยมันจะมันจะมันจะแคบลง
อา อ้อ ครับ
แต่พอแคบลงสิ่งที่เราได้มาก็คือเสียงมันจะโดนบีบเป็นแผง แล้วมันจะพุ่งใส่เรามากกว่า
อืมมีความแน่นของเสียงมากขึ้น
อ่ะเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวลองอ่ะลองปรับตรงกลางหมดเลย จะได้เทียบกันง่ายๆ
อืม อาปรับตรงกลางเท่ากันหมดเลยคราวนี้ Lil Rat เนี่ยผมก็สงสัยนะ Lil Rat นี่มันคืออะไรทำไมต้องเป็น
อ่า
Lil ด้วย
little ไงครับ little
อ๋อ Little เออผมได้ยินคำว่า
อ่า little rat
Lil เยอะเลยบ่อยมาก
อ่า little rat little rat มันคือคำย่อ
ครับ
เพราะถ้าใส่ little มันจะยาว
อ๋อ
โอเค อ่าอันนี้เสียงเป็นแอม Marshall เมื่อกี้เหมือนเดิม
ครับผม อืม
รู้สึกไหมว่ามันเหมือนทุกอย่างโดนบีบเป็นแผงขึ้น
ครับแต่คาแรกเตอร์เดิมนะแต่คาแรกเตอร์เดิมเลย
character ยังกลิ่นอายเดิมนะครับเหมือนอ่า
อืมครับ
response ต่างไปหน่อย ความรู้สึกเวลาดีดต่างไปหน่อย
อืม
อี คิว ต่างไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะมันอยู่ที่ว่าเราชอบเสียงแบบไหน
อืม อืม
คือผู้ผลิตอ่ะคงคิดว่าทำเวอร์ชันเล็ก ราคาถูกลงหน่อย วางในบอร์ดง่ายๆ
อืม
อ่า ในมุมผมเสียงก็ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
อืม
คุณชอบอันไหนล่ะ
อา
อ่า แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าพอปึ้งมาเลยผมรู้สึกมันแหลม แหลมทำไมก็ปรับสิครับ
อืม อืม
ถูกไหมเราก็เอาฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ขึ้นมาหน่อยใช่
ปรับได้เอาฟิลเตอร์ที่เราเคยปรับกันไว้อืม
พอมัน compress ขึ้นนะครับ
อืม
มันติดนิ้วขึ้น
อามันดูมีฟังแล้วรู้สึกเหนียวขึ้นแน่นขึ้นอืม
เหนียวขึ้นใช่ แล้วก็กัด pick ง่ายขึ้น
อา
นี่คือธรรมชาติของการ compress
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมจะชอบ Dynamic Range ที่เรา control ได้ด้วยการเล่นอ่ะ อยากให้มันดังให้มันเบาเนี่ยผมเราจะเสียตรงนั้นไปหน่อย
อืม อา
ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน
อืม
เออ ถ้ากลับมาตัวใหญ่ ผมจะรู้สึกว่า Dynamic Range ผมมันแบบ แต่เสียงมันก็ไม่เหนียวเท่าเมื่อกี้
อืม ใช่
อ่าเราอาจจะต้องปรับสุดท้ายผมรู้สึกว่ามัน character เป็น Rat แต่คุณชอบอะไร
อืม
และข้อจำกัดคุณมีอะไรหนึ่งงบประมาณ
อืม
พื้นที่บอร์ด
อืม
อ่าแล้วก็ชอบเสียงแบบไหน
คือเอาง่ายๆนะไอ้ Rat ไอ้ Lil Rat เนี่ยนะบางทีบางคนตั้งใจจงใจเอามันไปใส่ในบอร์ดเลยเพราะต้องการความแน่นกระชับ
ใช่
แล้วมันก็ได้เสียงบางทีอาจจะได้เป็น riff ที่มันเป็นแบบแน่นๆต้องการหัวโน้ตชัดๆกระแทก
อ่า ใช่
ก็ต้องอย่างงี้
ใช่ใช่แล้วแต่ชอบแล้วถ้าชอบมาลองได้ที่ไหนครับ
เนาะนะ โอ้โฮ Music Arms สิครับพี่เออเนี่ยเข้าเรื่องเข้าขายอีกแล้วนะจ๊ะเออแล้วก็นี่ข้างๆนี่อะไรเนี่ย
ครับ
Peterson เอ
Peterson อันนี้ก็เป็นตัว
อ
tuner เนาะที่จูนสนุกครับ
ครับผม
ผมชอบมากเลย
สุ เสถียรสุดในโลก
เออเร็วเออแม่นนะครับก็จูนไม่ยากครับ
ใบนี้ อืม นะ
คุ้นแล้วไม่ยาก
อาหน้าตาดูดีมีไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยอันเนี้ย
ใช่
พี่พีครับ เอางี้ดีกว่า เรามาสรุปกันเลยดีกว่ากับเจ้า Rat ตัวนี้
ครับ
อ่า มันเป็นยังไง มันเหมาะกับใครครับพี่
ผมว่ามันเหมาะกับทุกคนที่เล่นกีตาร์
อืม
แต่คุณควรจะมาลองว่าชอบหรือไม่ชอบ
อืม
เพราะว่านี่คือหนึ่งเสียงที่สร้างประวัติศาสตร์ดนตรีร็อกแอนด์โรลขึ้นมา
ครับ โอ้โฮ
มันคือเสียงหนึ่งที่เราเคยได้ยินในเพลง
โอ้ คุ้นจัด ผมก็บอกเลยผมคุ้น
ใช่ไหม
มาก ๆ
อืม คือพอมันเป็นแบบนี้ครับ มันเหมือนแค่เราเราก็มาเหมือนมาทำความเคารพประวัติศาสตร์หน่อย มาศึกษาประวัติศาสตร์หน่อย มาทดลองหน่อย สุดท้ายเนี่ย ทุกคนควรจะมาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
เสร็จแล้วเราเป็นคนตัดสินใจว่าเราชอบหรือไม่ชอบมัน
อืม
เราชอบมันเพราะอะไร เราไม่ชอบมันเพราะอะไร มาหาเหตุผลกัน
อืม
แล้วก็ในมุมของผมนะครับ ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหา ทุกคนควรจะมีเก็บไว้
อืม
เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่ต้องการเสียงแบบนี้
อืม
แล้วไปหาจากตัวอื่นไม่ได้ มันอาจจะไม่ใช่เสียงแตกหลักของเรา
เออ อืม
แต่ว่าบางครั้งอย่างสมมติผมทำเพลงหรือเอาไปเล่นเพลงอะไรเงี้ย มันจะมีงานบางงานที่แบบมันต้องเสียงอย่างนี้ว่ะถ้าเราพร้อมเราก็มีไว้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเราซื้อสิ่งที่เราชอบก่อน
อา
เราก็มาลองก่อนว่าเราชอบมันไหม
น่ะ
แล้วก็อีกโจทย์หนึ่งอะครับ สมมติว่ามันเรามีข้อจำกัดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณ เรื่องพื้นที่ในบอร์ดอะไรเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะต้องหาเอฟเฟกต์สักก้อนหนึ่งที่มันกว้างจริงๆ
อืม
ที่ได้ตั้งแต่อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ Fuzz Overdrive ยัน Distortion เอาไว้ Boost Amp ก็ได้
เออ
ไอเนี่ยทำได้หมดเลย
นี่แหละ
มันอาจจะไม่ใช่ถูกใจที่สุดเราในทุกมุมนะ
ครับ
แต่มันทำได้
อืม
ถ้าเรามีข้อจำกัดบางอย่าง
อืม
ไอเนี่ยอาจจะตอบโจทย์
ครับ
สุดท้ายคือต้องมาลอง
อืม ก็เอาง่าย ๆ เลย ผมเหมือนกับพี่ พี่ พี่พีทเลยครับ คือจริง ๆ แล้วไอ้พวกเรื่องพวกนี้นะมันอยู่ที่กีตาร์ด้วย ของคู่ใจของคุณเนี่ย คุณเอาลองมาลองกับมันก่อนว่ามันเข้ากันไหม มันเหมาะกันหรือเปล่า บางทีแล้วมัน มันอาจจะเหมาะกับตัวเจ้า Lil Rat นี่ก็ได้ ใครจะไปรู้
ใช่
หรือคุณอาจจะชอบ
ใช่
Lil Rat เป็นชีวิตจิตใจก็ไม่เป็น
อ่า
ก็เกิดขึ้นได้
ใช่
นะ ก็มาลองได้ที่ Musicarms ทุกสาขาแหละครับผมนะ แล้วก็นี่เลยกดไลค์กด Subscribe ไว้นะ ติดตาม แล้วก็ติดตามพี่ๆได้ที่ทาง ทางไหนครับ
ครับ ก็ชื่อผม search Peter Sow ได้ทุกแพลตฟอร์มครับ
อา ครับผมนะ สนุกสนานมากครับพี่พีท ขอบคุณพี่พีทมากครับผมนะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเจอแบบว่า อุ๊ย มีอะไรมาคุยกันแบบสาระสำคัญแล้วก็สนุกสนานอย่างนี้ก็เจอกันใหม่ผมกับพี่พีทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.